เควินพี่ว่าแกสวยอยู่แล้วแกไม่ต้องทำหรอกคือเบ้าหน้าแกมันเป๊ะมากอะแกไม่ต้องทำแล้วอะจริง
ตอนเนี้ยหนูหนูรู้ว่าหนูสวยอยู่ค่ะแต่หนูอยากสวยไปอีก
เอออยากแบบถ่ายรูปออกมาแล้วพุ่งอะไรอย่างงี้ปะ
ๆมันไปได้อีกเหรอ
ใช่ค่ะคือตอนเนี้ยแก้มมันแก้มมันจะบังเอ่อจมูกแล้วมันจะไม่เห็นเวลาเรายิ้มแบบมันไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากให้มันพุ่งขึ้นอีกเราน่ะจะไม่ลดน้ำหนักนะคะเราจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ใส่เราจะเปลี่ยน
เออ
จมูกที่ เออเชื่อว่าถ้าแบบ
เออ เออเอาสิ
จมูกเรามันแบนใช่ไหมคะเพราะว่าแก้มมันบังแก้มมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็ไปเสริมจมูกมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเราไม่ต้องลดน้ำหนักนะคะทุกคนอันนี้เป็นทริคของเควินนะคะมันอ้วนมากเสื้อผ้าเราใส่ไม่ได้เราต้องซื้อตัวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ใช่จะมาลดน้ำหนักนะทุกคนมันไม่ใช่
เออ อ่า อ่าฮะแล้วทำไงอ่ะแล้วทำไง
คะ
แล้วทำไง
ถ้าเสื้อผ้าเราเราใส่ไม่ได้เราต้องซื้อใหญ่กว่าเดิมซื้อใหญ่กว่าเดิมเพราะว่าเราจะได้ใส่ได้แล้วไม่ต้องลดน้ำหนักนะคะทุกคนมันไม่ดีมันไม่ถูกต้อง
อื
เราอุตส่าห์กินมาตั้งนานแล้วเนาะเควินเนาะ
ม
กินมาตั้งสิบปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ พ่อแม่เลี้ยงมาเนี่ยโอ๊ยกว่าจะสะสมน้ำหนักได้ขนาดนี้น่ะมันยากมากเลยนะทุกคนบางคนอะอยากอ้วนอยากอ้วนอยากอ้วนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนดูสิเราอะแค่หายใจแค่ได้กินอาหารเราก็น้ำหนักขึ้นแล้ว
เควินเรื่องเดือดว่ะ
เควินแม่ง
โอเคพี่ความคิดดีอ่ะคิดบวกเวอร์
ทัศนคติดีเวอร์ตั้งแต่เควินมาพี่ไม่ได้พูดเลยอ่ะ
เออทัศนคติดีอ่ะ
พี่ว่าต้องยกความปังให้เควินแล้วอ่ะ
เควินแย่งแย่งพี่โสพูดหมดเลยอ่ะพี่โสพูดหน่อยว่าอย่างเงี้ยพอเจอเควินไปพี่โสไม่ค่อยพูดเลยอ่ะเออพี่โสเงียบเลยเขาบอก
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่คือตอนนี้พี่แบบเหมือนกับว่าแบบทำงานเยอะจัดอะพี่แบบเบอร์เบอร์แล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
แล้วแล้วแบบ อืม
พี่โสงานเยอะเหรอคะ
อ่ะอ่ะเควินฝากอะไรหน่อยเร็วเดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะปล่อยไปให้ไลฟ์ TikTok แล้ว
ก็ฝากแฟนๆติดตามช่องเควินด้วยนะคะทุกช่องทางเลยนะคะเควินอะกลัวว่า เอฟ ซี จะลืมเควินนะคะเควินแบบเผื่อเควินไปทำหน้ามาใหม่อย่างเงี้ยแล้วแบบหน้าเควินเปลี่ยนไปทุกคนอาจจะจำไม่ได้อย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนติดตามเควินตลอดเวลานะคะทุกคน
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ
เควินมีคนคอมเมนต์ด้วยบอกว่าพี่เควินคะเวลาถ่ายรูปอย่าใส่แอปได้ไหมคะ
เพราะว่าลูก ทุกคนคะที่เราใช้แอปอะเพราะว่าเออเควินจะบอกว่าเขาน่ะสร้างแอปมาให้เราซื้อหรือมาให้เราใช้เวลาถ่ายรูปเสร็จก็ต้องใช้แอปเขาถ้าเราไม่ใช้แอปเขาอะเขาต้อง
เออ เออ
ใครจะไปอุดหนุนล่ะ
ขาดแคลนรายได้ที่เราไม่ได้ใช้แอปเขาเราไม่ได้ซื้อแอปเขามาใช้อย่างเงี้ย
อ่า
ก็สงสารเขาอีกอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแบบเออช่วยๆกันไปเออ
อุดหนุนนี่เป็นปี
แล้วก็พรุ่งนี้นะคะหวยออกก็อย่าลืมมาแทงที่เควินนะคะถ้าเกิดว่าไม่ถูกถ้าเกิดใครแทงแล้วไม่ถูกก็หนีไปได้เลยนะคะใครถูกก็มาทวงเงินกับมันได้ค่ะ เลิศ
สรุป
พี่สุดระวังไลฟ์ปิวไลฟ์ปิวไลฟ์ปิว
เออเดี๋ยวไลฟ์ปิวนะ
ไลฟ์ฟิวเหรอไลฟ์ฟิวเหรอ
เดี๋ยวเจอ สรุปไอจีพี่เอปิวจ้ะแม่
ใช่ไลฟ์ปิวไลฟ์
ไม่ได้นะคะ พี่เอคะ
เออก็เดี๋ยว
ยังชอบอิชิกาวะอยู่ไหมคะ
แน่นอนค่ะก็พี่ก็รอให้โสอ่ะไอ้นี่ไปก่อนไงเมื่อไหร่โสจะเลิกชอบ
ถอนตัว
เออพี่เอคะ
พี่ให้นุชเออพี่ให้นุชเขาแบบขยี้ขยี้แล้วนะ
หนูก็ขยี้อยู่
ยังอีกเหรอยังไม่เลิกชอบอีกเหรอ ขยี้อยู่ไหม
มีมีคนถามมีคนถามหนูว่าแบบเมื่อวานอ่ะที่หนูทำงานหนักนี่คือแบบมีคนแท็ก story มาให้หนูใช่ไหมคะแล้วหนูก็แบบตอบเขาทุกคนเลยอ่ะพอหนูตอบเขาทุกคนเขาก็แบบไม่มั่นใจอ่ะว่าแบบหนูอ่ะใช่โสตัวจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบ
อ๋อ
หนูอ่ะเป็นคนตอบจริงๆเพราะว่าหนูอ่ะเข้าใจความรู้สึกเขาว่าแบบอ่ะอ่ะเหมือนหนูอ่ะทักไปหาอิชิกาวะสิบวันแล้วยังไม่ตอบหนูอ่ะ
อ๋อ
มันทำให้หนูรู้สึกว่าแบบเอ้ยถ้าเขาตอบหนูมาสักนิดน่ะหนูก็คงรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยแค่สติกเกอร์ก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
เอ อใช่อิชิกาวะตัวจริงตอบไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วทีนี้แบบพอหนูตอบเขาก็คิดว่าหนูอะไม่ใช่ตัวจริงแต่จริงๆอะหนูคือตัวจริงเพราะว่าหนูอะเข้าใจความรู้สึกว่าเขาตั้งใจส่งมาให้เราเหมือนที่หนูอะตั้งใจส่งไปให้อิชิกาวะอ่ะไม่ตอบกูลบส่งไหมอ่ะยังไม่ตอบอีกอะไรอย่างเงี้ยพี่หนูว่าหมดหวัง
เออ อ่า โอ้ยคนส่งเขาเป็นพันหรอมั้ง เขาไม่เห็นของเราหรอกมั้ง
แต่ว่าเขาก็แบบ ถ้าเขารู้ว่าหนูปังขนาดเนี้ยเขาก็ต้องชอบหนูบ้างแหละจริงๆ
เควินว่าไงเควินมีความเห็นกับเรื่องนี้ว่าไงทักไปแล้วเขาไม่ตอบ
เควินมึงมองบนทำไม
ทักไปแล้วเขาไม่ตอบแสดงว่า
อ่าแสดงว่า
ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักไม่ชอบเขาแค่ไม่เห็นค่ะอาจจะมีแบบว่าคนทักเขาเยอะใช่
อ่า
จริงๆว่ะ
เควินเคยปะมีประสบการณ์ปะ
ชอบ
หนูอะไม่ค่อยมีค่ะส่วนมากทักไปเขาก็อ่านเขาก็ตอบ
เอ
เออ
อ
เดี๋ยวดูดิ
พี่ว่าเปลี่ยนห้องกันไหมเอาเควินกับโสอยู่ห้องเดียวกันไหมปรับทัศนคติกันหน่อย
โอ้โห
แล้วก็
ไอ้นี่แม่
แหมแล้วใครงอนน้องรันพูดมารันนะฉันให้โอกาสแกทีนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่โสคะเดี๋ยวดูบอกพี่พี่โสนะคะถ้าทักไปแล้วเขาอ่านแล้วไม่ตอบแสดงว่า
อ่า หนูบอกคุยกัน
เขาอยากให้เราไปหาที่บ้าน
โอ้ย สุดยอด
เขาไม่ใช่ว่าเขาเบื่อเขาอะไรนะ
หายเควิน
อ่ะเตรียมซื้อตั๋วก่อน
เขาน่ะ เวลาเวลาเขาอ่านแล้วไม่ตอบใช่ไหมคะเขาน่ะอยากให้เราไปหาที่บ้านเพราะว่าแบบ เอ้าเราก็ไม่รู้เอ้าเป็นอะไรเขาเป็นอะไรเราต้องไปหาเขาที่บ้านใช่ถ้า
เอ
แล้วแล้ว
ถ้าแบบทัก
อ
พี่ต้องไปญี่ปุ่นไหม
ไปแล้วเขาอ่าน
แล้วพี่ต้องไปญี่ปุ่นไหมอะ
แล้วพี่โสอยากได้เขาจริงๆไหมอ่ะ
เออ
อยากได้จริงๆไหม เควินเขาอายุยี่สิบห้าเองอะพี่ตั้งยี่สิบเก้าแล้วอะมันจะไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ได้อยู่นะ
พี่โสเคยฟังไหมคะกินเด็กแล้วเราเป็นอมตะ
อ๋อ
เออ
กินเราไหมล่ะเป็นนิรันดร์
เออ
ขายของเก่ง
สรุปเควินโสดไหมอะสรุป
แล้วแกอยากได้เขาจริงๆไหมวะ พี่ว่า ก็ อุ๊ย ก็น่าจะเลิศอยู่
พี่โสคะหนูว่าหนูว่าหนูว่าอายุอะไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด
เออ
โอ๊ยตอนนี้มงแม่งมงลงเควินแล้วฉันจะไม่ไลฟ์สดเพราะ
เควินไลฟ์โค้ชแล้วไลฟ์โค้ช
มงไหมคะมงไหมมงไหม
จริงคือวันนี้แบบหนูสู้มันไม่ได้อ่ะหนูจะไม่ไลฟ์สดเพราะมันอีกแล้ว
เออไม่ได้อะวันนี้ไม่ได้เลยอ่ะโสแบบ แต่ว่าพี่ว่าโสต้องไปปังแต่งนงแต่งหน้ามาก่อนมันถึงจะปังวันนั้นอ่ะ
พี่พี่เอคะ ต่อต่อไปถ้าเกิดว่ามีคิวเควินน่ะพี่เอไม่ต้องชวนหนูนะคะถ้ามีคิวหนูห้ามชวนเควินนะคะหนูว่าเราเดินเส้นทางเดียวกันไม่ได้นะคะ
พี่พี่โสหนูคิดถึงพี่โสบางว่าอยากคุยกับพี่โสไง
เออนี่ไง นี่ไง
เรา เราก็แบบเออแบบสอนทริคคนในที่เข้ามาดูเราด้วยแบบว่าเออเราเราพูดคุยอ่ะเราไม่ได้พูดคุยเรื่องไร้สาระนะเรามีแต่สาระดีๆ
พี่รู้แหละ อ่า
อ่ะ
มาแนะนำเออ
อ่ะโอเคอ่ะเควินแล้วถ้าสมมติว่าแบบ เขาแบบว่า อ่านแล้วแล้วก็ไม่ตอบใช่ปะแล้วเราก็แบบพยายามทำทุกวิถีทางแล้วกดไลค์ก็แล้วไปคอมเมนต์ใต้รูปเขาก็แล้วเขายังไม่สนใจอ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอคะ อันนี้น่ะพี่โสไม่ต้องเสียใจเลยนะพี่โสคนดีใจเพราะว่าเขาน่ะเขินเราเขาทำอะไรไม่ถูก เออ อันนี้น่ะเขา
เควิน
ตล
เดี๋ยวเดี๋ยวกักตัวเสร็จพี่จะจุดธูปไหว้หนูแล้วแบบเออความคิดมันได้ว่ะ
ก เป็นไงได้เนาะ
บูชา
กูจะ
ความคิดนี้
แม่เควิน
เฮ้ยเค
แม่เควิน
เหมือนไลฟ์โค้ชเลยอ่ะเควินอ่ะ
คะ
เควินเหมือนไลฟ์โค้ชเลยอ่ะ
ไลฟ์โค้ช
เออ
เควินแม่งไลฟ์เป็นไลฟ์โค้ชได้ว่ะเดี๋ยวพี่จะเป็นแบบพิธีกรเองอะไรอย่างเงี้ย
เออเควิน
เควินแล้วถ้าสมมุติว่าแบบว่ามีคนชอบเรามากแบบแม่งตามเฝ้าเราตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะอยู่จะนอนจะอะไรแม่งมาเปิดห้องตามเฝ้าเราอย่างเงี้ยทำไมวะ
แบบนี้เหรอคะ แบบนี้หนูก็ว่ามันมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นการแบบว่าเขาเป็น เอฟ ซี ที่แท้จริงของเราตามติดชีวิตของเราทุกอย่าง
เออ
มันก็ดีไปอย่างหนึ่งเราจะได้ไม่โดดเดี่ยวไงคะ
เออ อ่าไม่โดดเดี่ยว
แต่ถ้าเรา ใช่อะ
เหรอ
เหงาแล้วก็เออยังมี
เควินชอบแบบนี้เหรอ ชอบแบบนี้ใช่ไหม
แต่ว่าแบบนี้แบบนี้เควินก็ไม่โอเคเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่า
<laughs>
เผยมาละ
เออ คนคนที่สามคนที่สี่
เผยความลับที่แท้จริง
อุ้ยเหมือนเหมือนฟ้าแลบ
อีกแล้วเหรอเหมือนฝนจะตกเลย
ใช่
แต่ว่าฟ้ามืดมากเลย
อ่ะเสยยาไลฟ์ที่ไรอ่ะ
วันนี้หนูไม่ปังอ่ะฟ้าเลยไม่ผ่าเพราะว่าหนูไม่ได้แต่งหน้า
วันนี้อาจจะปังลงที่เควินก็ได้นะพี่เอว่า
เควินจะไปไลฟ์ TikTok แล้วเหรอแฟนคลับรออยู่เหรอ
หนูหนู ใช่ค่ะแฟนคลับรอเยอะมากเลย
อื
แต่ว่าพอพอเราไลฟ์จริงๆไม่มี
ม <laughs>